สวัสดีค่ะ student เราก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเหมือนเดิมนะคะ student เราไปลับสมองในแอปพลิเคชัน Word Wall ตามลิงก์ที่ teacher แนบไว้ให้เลยนะคะ ให้ student ลับสมองก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ student ให้ student หยิบหนังสือภาษาพาทีเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ และเปิดไปที่หน้า 171 นะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ student Teacher พา student มารู้จักการเขียนคำอวยพรค่ะ student พร้อมกันหรือยังคะ ถ้า student พร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้การเขียนคำอวยพรพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามารู้จักความหมายของคำอวยพรกันนะคะ คำอวยพรหมายถึงถ้อยคำที่แสดงความยินดีและความปรารถนาดีต่อผู้อื่น เราจะส่งคำอวยพรในโอกาสต่างๆนะคะ อย่างเช่น วันปีใหม่ วันคล้ายวันเกิด วันมงคลสมรสค่ะ ต่อมานะคะ student เรามาดูการเขียนคำอวยพรที่เขียนถึงผู้ใหญ่กันนะคะ ควรกล่าวอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอื่นๆมาให้พรนะคะ แล้วก็มาดูนะคะการเขียนคำอวยพรที่เขียนให้เพื่อนหรือผู้ที่มีอายุน้อยกว่านะคะ เราสามารถเขียนตามความพอใจนะคะ โดยใช้คำที่สุภาพแล้วก็ลายมือที่สวยงามนะคะ เป็นระเบียบนะคะ student คะเรานะคะมาดูหลักการง่ายๆนะคะ ในการเขียนคำอวยพรกันนะคะ ข้อที่1นะคะ ให้ student เขียนให้สอดคล้องสัมพันธ์กันระหว่างผู้อวยพร ผู้รับพร โอกาสและสื่อที่ใช้อวยพรนะคะข้อที่2นะคะกล่าวถึงโอกาสที่อวยพรนะคะ ข้อที่3นะคะการอวยพรผู้อาวุโสนะคะ ควรกล่าวอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสากล หรือสิ่งที่ผู้รับพรเคารพนับถือนะคะ ข้อที่4นะคะ ให้พรที่เหมาะสมกับผู้รับพรนะคะ และเป็นพรที่สร้างสรรค์ในด้านต่างๆ อย่างเช่น ความสุข หน้าที่การงานนะคะ การเงิน ความสำเร็จ ความสมหวัง สุขภาพ อายุยืนยาว เป็นต้นนะคะสำหรับข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ student ต้องใช้ภาษาเขียนที่ถูกต้องเหมาะสมนะคะ โดยพยายามสรรหาคำที่ไพเราะนะคะ และก็มีความหมายที่ดีค่ะ student คะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างคำอวยพรกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ จะเป็นการอวยพรในงานวันแต่งงานนะคะ สุขสันต์วันแต่งงานนะคะ ขอให้เดินเคียงกันบนเส้นทางต่อจากนี้ไปนะคะ ด้วยความรักความเข้าใจ สร้างชีวิตคู่ให้มีความสดใสนะคะ ตัวอย่างที่2นะคะจะเป็นการอวยพรวันปีใหม่นะคะ สวัสดีวันปีใหม่ 2565 นะคะ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยและสัมฤทธิ์ผลนะคะ ในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการนะคะ Happy New Year นะคะ 2022 นะคะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ จะเป็นการอวยพรวันเกิดนะคะสุขสันต์วันเกิดนะคะ สุขสันต์วันสุขศรีนะคะ ขอมอบคำอวยพรดีๆ ให้ท่านและครอบครัวมีความสุขตลอดไปนะคะ ต่อมานะคะ student มาดูตัวอย่างคำอวยพรวันแม่กันนะคะ เนื่องในโอกาสวันแม่นะคะ ลูกขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลให้แม่ของลูกนะคะ สุขกายสุขใจคิดหวังสิ่งใดขอให้แม่สมหวังทุกประการนะคะ ลูกคนนี้จะเป็นลูกที่ดีของแม่เสมอ ไม่มีสิ่งใดมาเทียบความรักที่ลูกมีต่อแม่ได้นะคะ รักมากลูกกระรอกค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ student เป็นตัวอย่างคำอวยพรให้เพื่อนหายป่วยนะคะ ขอส่งความห่วงใยและความปรารถนาดีจากใจเรานะคะ มาอวยพรให้เธอหายป่วยในเร็ววัน ขอให้เธอมีความสุข สดชื่นทุกคืนวัน สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไป ด้วยรักและห่วงใยเพื่อนกระรอกค่ะ Student คะ teacher ขอสรุปการเขียนคำอวยพรให้ student ฟังอีกรอบนึงนะคะสำหรับการเขียนคำอวยพรนะคะ ก็คือคำพูดที่แสดงความปรารถนาดีต่อกัน ตามปกติแล้วคนเราเนี่ยมักใช้คำอวยพรในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ ในโอกาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อเราต้องจากกัน หรือว่าต้องส่งข่าวคราวถึงกัน หรือในโอกาสพิเศษต่างๆนะคะ อย่างเช่น วันคล้ายวันเกิด วันขึ้นปีใหม่ หรือว่าการขึ้นบ้านใหม่ต้องมีคำอวยพรกันใช่ไหมคะ student ก่อนที่เราจะเขียนคำอวยพรนะคะ เราต้องใช้ภาษาเขียนที่ถูกต้องเหมาะสม แล้วก็สรรหาคำพูดที่ไพเราะ แล้วก็มีความหมายที่ดีด้วยนะคะ student เขียนให้สอดคล้องสัมพันธ์กันระหว่างผู้อวยพรแล้วก็ผู้รับพรด้วยนะคะ ต่อไปนะคะให้ student นะคะหยิบแบบฝึกหัดทักษะภาษาเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 141 ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดหน้าที่ 141 นะคะ student ให้ student เขียนคำอวยพรเพื่อนในวันเกิดนะคะ วาดภาพประกอบและตกแต่งให้สวยงามค่ะ Student คะ teacher ขอฝากไว้เรื่องหนึ่งนะคะ ก่อนจะออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสและพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยทุกที่นะคะสำหรับวันนี้ teacher ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ